สวัสดีค่ะนักศึกษาระดับประถมนะคะ วันนี้นะคะเรามาเรียนนะคะในหมวดวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งอยู่ในบทที่2ก็เป็นเรื่องของการพูดนะคะ การพูดในโอกาสต่างๆ การพูดในโอกาสต่างๆนะคะจะมีอยู่5หัวข้อเรื่องนะคะนักศึกษา หัวข้อเรื่องที่1ก็คือการพูดอวยพร การพูดอวยพรมีอวยพรอะไรบ้างคะนักศึกษารู้ไหมคะ อวยพรในงานอะไรคะ
งานมงคลสมรสครับ
ค่ะ
อ่านขึ้นบ้านใหม่ครับ
อ่านขึ้นบ้านใหม่นะคะโอเคนะคะ ทีนี้การพูดอวยพรแล้วต่อไปการพูดขอบคุณนะคะ การพูดขอบคุณนะคะ ความรู้สึก ดีใจ หรือเสียใจ ลองยกตัวอย่างได้ไหมคะ การพูดแสดงความรู้สึกดีใจหรือเสียใจไหน
การพูดแสดงความดีใจคือพูดเนื่องในโอกาส การเลื่อนตำแหน่งได้รับหน้าที่การงาน เป็นต้นแล้วก็การพูดแสดงความเสียใจคือการเลิกลาและการสูญเสีย ค่ะ
ไปเรียบเรียงหรือว่าแบ่งข้อความเนื้อหา แล้วออกมาพูดหน้าชั้นเรียนด้วยวาจานะคะ นั่นคือการพูดรายงานหน้าชั้นนะคะ การกำหนดแบบแผนเนื้อหาที่ครูให้ไปเอาใครรับผิดชอบเรื่องอะไร ทุกคนก็รับผิดชอบไปครูมอบหมายไปแล้วว่าอ้าวกรรับผิดชอบเรื่องนี้นะ ยุพินรับผิดชอบเรื่องนี้นะ ยุพดีรับผิดชอบเรื่องนี้นะ แบ่งกันไป แล้วก็มาเรียบเรียงเป็นลำดับเป็นขั้นตอนนะคะ แล้วก็มาสรุปหน้าชั้นเรียนด้วยวาจา เราเรียกว่าการพูดรายงานนะคะ ทีนี้สรุปได้ว่าการพูดในโอกาสต่างๆ มีอยู่5หัวข้อ การพูดอวยพร การพูดขอบคุณ การพูดแสดงความรู้สึกเสียใจหรือดีใจ การพูดต้อนรับ การพูดรายงาน ทีนี้ ครูขอให้หนึ่งคนนะใครก็ได้ออกมาเป็นตัวอย่างในการพูดเรื่องอะไรก็ได้ ที่ เราเนี่ยได้ถูกรับเชิญในพูดในงานต่างๆ ใน5เรื่องนี้ ขอสักหนึ่งคน
ผมจะมาพูดในหัวข้อ การพูดอวยพรงานสมรสของคู่บ่าวสาวนะครับ สวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติจาก เจ้าภาพให้ขึ้นมาอวยพรในงานแต่งงาน ของคู่บ่าวสาวในวันนี้ ผม มีความรู้สึกว่าคู่ทั้งสองมีความ เหมาะสมกันเป็นอย่างยิ่ง ในการที่จะเป็นคู่ครอง นะครับ ดูจากอุปนิสัยทั้งสองคนแล้วเหมาะสมกันนะครับ ในโอกาสนี้ผมขอ อวยพรให้ คู่บ่าวสาวทั้งสอง จงมีความสุขความเจริญ ให้ครองรักกันยิ่งยาวนานตลอดไปครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ก็วันนี้นะคะดิฉันก็ได้หัวข้อในการพูดแสดงความดีใจและเสียใจ ในการดำรงชีวิตประจำวันของเราต้องพบกับเหตุการณ์ต่างๆ มีทั้งความสุข ความเศร้า และความทุกข์ปะปนอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับตัวเราและบุคคลอื่น เช่น เราจะสามารถแสดงความยินดีให้กับญาติพี่น้อง ในการได้เลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานและเข้ารับราชการทางการทหารหรือครูอาจารย์ และในการพูดแสดงความเสียใจนั้น คือพูดในการสูญเสีย เลิกลา หย่าร้าง เป็นต้น
ค่ะวันนี้เรามาสรุปกันนะคะ ในเรื่องของวิชาภาษาไทยนะคะ อยู่ในเรื่องที่ 3 ก็คือการพูดในโอกาสต่างๆ ซึ่งนักศึกษาทุกคนรู้แล้วนะคะว่ามีเรื่องอะไรบ้าง เอาลองพูดพร้อมๆกันสิคะ 1
การพูดอวยพร
2
การพูดขอบคุณ
3
การพูดแสดงความรู้สึกดีใจและเสียใจ
4
การพูดต้อนรับ
5
การพูดรายงาน
ค่ะนักศึกษาก็ได้เรียนรู้กันแล้วนะคะ ในคาบนี้นะคะ วิชาภาษาไทยการพูดในโอกาสต่างๆ ทีนี้การพูดในโอกาสต่างๆเนี่ยเราก็ต้องดูนะคะ เวลาดูสถานที่กาลเทศะในการพูดบุคคลนั้นว่าเป็นอย่างไรนะคะ เราจะต้องพูดให้เหมาะสมด้วยนะคะ ในโอกาสต่างๆที่เราพูดตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้สรุปได้ว่านักศึกษาเนี่ยได้เรียนรู้ไปและสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วนะคะ